ลูกค้าถามมาว่าเวลาก่ออิฐผนังทำไมต้องมีเสาเอ็นทับหลังคะ
เสาเอ็นกับคานทับหลังเป็นส่วนเสริมสำคัญเพราะผนังที่ก่อน่ะมันไม่ได้ค่อยแข็งแรงนะโดยเฉพาะการเจาะทำช่องว่างโดยที่ไม่ใส่เสาเอ็นหรือคานทับหลังเนี่ยเวลาเราเจาะทำช่องหน้าต่างหรือประตูเนี่ยผนังก็จะอ่อนลงทันทีครับผมเพราะฉะนั้นเขาจึงแก้ปัญหาโดยการใช้เสาเอ็นทับหลังมาแก้ไขนะครับผม วิธีใส่เสาเอ็นและทับหลังที่เป็นโครงสร้างนั้นจุดนี้จะต้องทำให้เชื่อมต่อกับโครงสร้างหลักของอาคารเสมอนะครับผมและต้องเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเท่านั้นนะครับ บ้านไหนก่อผนังโดยที่ไม่ใส่เสาเอ็นทับหลังนะครับก็ค่อนข้างเสี่ยงเลย อาการที่เห็นได้ชัดเลยก็คือผนังบริเวณมุมช่องเปิดจะเกิดรอยร้าวเฉียงขึ้นประมาณ 45 องศานะครับผมแถมบางทีเนี่ยเกิดรอยใหญ่กว่าเดิมเวลาฝนตกเนี่ยน้ำอาจจะรั่วเข้าไปในบ้านเลยก็ได้ส่วนนี้ก็เป็นคำตอบของเรื่องที่เราไม่ใส่เอ็นทับหลังนะครับละเลยไม่ได้เลยนะครับผม สรุปเลยผนังบ้านถ้าอยากให้ออกมาแข็งแรงนะครับทนทานเราต้องใส่เสาเอ็นทับหลังนะครับเพราะว่าป้องกันความเสียหายกับบ้านด้วยนะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆสาระที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านฝากกดติดตามเพจ Facebook ก้าวหน้าบ้านวัสดุไว้ด้วยนะครับ
ก้าวหน้าบ้านวัสดุ